เบื้องหลังงานศิลปะระดับโลกมีความคิดทางด้านคณิตศาสตร์ซ่อนอยู่ คุณรู้หรือไม่ว่าคณิตศาสตร์ก็เอาไปอยู่ในสายของศิลปะได้ด้วย ใครเคยเห็นภาพนี้บ้าง ใครรู้จักภาพนี้บ้างเอ่ย นี่คือภาพของโมนาลิซา คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังภาพนี้ที่โด่งดัง นักชำนาญการทางด้านศิลปะต่างชมว่าภาพนี้คือภาพที่สวยเลิศเลอ เบื้องหลังของมันมีคำตอบที่เป็นคณิตศาสตร์ซ่อนอยู่ และตัวเลขนั้นก็คืออัตราส่วนฟิโบนัชชี อัตราส่วนฟิโบนัชชีคืออะไร มันคือชุดตัวเลขที่มีเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างของเปลือกหอยโข่ง ก็จะเป็นอัตราส่วนที่ตามชุดตัวเลขฟิโบนัชชี เช่นเดียวกันกับเมื่อเราเอาอัตราส่วนฟิโบนัชชีมาประกอบกับภาพโมนาลิซาจะพบว่ามันสอดคล้องกัน นั่นจึงทำให้ทุกคนเป็นไปตามหลักจิตวิทยาตามธรรมชาติที่จะมองว่าภาพนี้นั้นสวยงาม หลักฟิโบนัชชีคืออะไร เรามาเจอกันในคอร์ส GED คณิตศาสตร์ที่ BAC ครับ